ขอบคุณกระทู้ สามสิบสาม มุก Harry Potter ที่แม้แต่มักเกิลยังหาที่รวบรวมภาพมุกต่างๆแล้วก็ขอบคุณคนที่ทำภาพมุกพวกนี้ออกมาด้วยนะครับ ฟังนะพวกเรามีบางสิ่งที่วอลเดอมอร์ไม่มีอะไรอะจมูก อาจารย์ใหญ่ผมเกรงว่าหลอดมืดจะกลับมาอีกครั้งซีเรียสปะไม่ไม่ผมซิลัส ไอ้สัตว์ทำไมมึงยังไม่ตายเพราะกูมีบางอย่างที่ทำให้กูมีชีวิตอยู่ได้อะไรมึงมีของดีอะไรจมูก <laughs> นายพูดอย่างนั้นจริงๆเหรอพอตเตอร์ใช่ครับ ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปคือแม่มึงอะใครเขียนชื่อแม่กูไอ้สัสรอนกูเย็ดน้องมึงโอ้เย็ดแม่ใช่เธอคือคนต่อไปไอ้เหี้ยพ่อของเธอเป็นคนเย่อหยิ่งและร้ายกาจพ่อของผมไม่ใช่คนร้ายกาจพ่อเธอเป็นคนยโสพ่อกูเกิดลอนดอนสัตว์ เพราะแบบนี้ไงกูถึงเกลียดมึงพอตเตอร์ แฮร์รี่เธอมีตาเหมือนแม่ของเธอ มึงโกหก รู้ป่ะจะเป็นอมตะต้องสละสิ่งหนึ่งอะไรอ่ะจมูก คุณขาวไม่ฉันแบล็คเลิกเล่นมุกสักทีฉันซีเรียสมุกคำพ้องเสียงมึงก็เอานะอีเหี้ยเอ้ย แฮร์รี่นอนละเมอเป็นประจำเธอรู้ป่ะแม่ฉันได้ยินทุกคืน เอาบาสคุณเห็นกระเป๋าเครื่องสำอางฉันไหมไม่ไม่ไม่เห็น เอาวะนะกูเป็นเกย์ นี่ก็เกย์จังละอีเหี้ย ถ้าเรื่อง Harry Potter สัมพันธ์กับเรื่อง The Lord of the Ring ลูกพ่อ ลูกพ่อ งั้นกูก็ลูกรักของข้าอุ้ยกูตกใจ แฮร์รี่ในแต่ช่วงอายุอายุสิบเอ็ดปีสี่ปีต่อมาสิบหกปีต่อมายี่สิบปีต่อมา
Okay. Yeah.
ดูคลิปภาคนรกอื่นๆได้ตามนี้เลย อย่าลืมกดซับด้วยนะ กดดิ กด กดไอ้สัตว์